ฆ่าพันตรีเด็กสอนชัยจ่อหัวโหดคารถทัวร์สับไกลต่อหน้าลูกที่มาด้วยตำรวจลากคอนายดาบปมสังหารชัดขัดลูกเสี่ยดังมือปืนทมิฬจ่อยิงโหดพันตรีคนสนิทพลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์ดับสยองบนรถทัวร์ต่อหน้าลูกสาวขณะโดยสารมุ่งหน้ากลับบ้านพักที่สังขละตำรวจไล่ตะครุบตัวทีมฆ่าทันควัน3คนหลังก่อเหตุไม่ทันข้ามวันประกอบด้วยดาบตำรวจพันจ่าทหารอากาศพลเรือนสอบสวนยังปากแข็งตำรวจมีพยานมัดแน่นแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าเผยมือปืนเป็นตำรวจยศ10ตำรวจโทเตรียมออกหมายจับชนวนสังหารขัดแย้งลูกเสี่ยดังและแย่งเก้าอี้ทางการเมืองสนามเล็กเมืองการดุสองมือปืนควง11 มม.ขึ้นรถทัวร์ยิงนายทหารนอกราชการยศพันตรีคนสนิทพลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจมกองเลือดบนรถทัวร์รายนี้เปิดเผยเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2545 เวลา 17 นาฬิกาพันตำรวจตรีสมศักดิ์ชวนฉิมพนักงานสอบสวนสภ.อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งว่ามีเหตุฆ่ากันตายบนรถประจำทางปรับอากาศวิ่งระหว่างจังหวัดกาญจนบุรีสังขละบุรีจึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับขั้นแล้วเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวรชาตินพคุณผู้กำกับการสภ.อำเภอสังขละบุรีและพันตำรวจโทชูสง่าผู้อาวรรองผู้กำกับการสภ.อำเภอสังขละบุรีแพทย์เวรจากโรงพยาบาลสังขละบุรีร่วมชันสูตรพลิกศพเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบรถทัวร์สีฟ้าขาวเบอร์ 14 จอดสงบนิ่งอยู่ข้างทางถนนสายทองผาภูมิสังขบุรีระหว่างกิโลเมตรที่ 60-61 หมู่ 3 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีมีผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางมากับรถประจำทางคันดังกล่าวยืนจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสดๆร้อนๆทางเจ้าหน้าที่จึงได้กันผู้โดยสารออกจากที่เกิดเหตุเพราะเกรงว่าจะเหยียบย่ำทำลายหลักฐานสำคัญเมื่อเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบบนรถพบผู้เสียชีวิตเป็นชายนอนตายจมกองเลือดอยู่ระหว่างช่องทางเดินผู้โดยสารช่วงเบาะนั่งแถวที่ 3 ด้านขวาหลังคนขับตรวจสอบสภาพศพถูกยิงจากทางด้านหลังเข้าท้ายทอยทะลุลำคอและอีกนัดเข้าที่ด้านหลังนอนเสียชีวิตจมกองเลือดกลิ่นเลือดขาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนขนาด 11 มม.ตกอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวน 2 ปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานต่อมาทราบชื่อผู้เสียชีวิตว่าเป็นนายทหารนอกราชการพันตรีสมจิตศรีกรดหรือที่รู้จักในนามผู้พันกรดอายุ 52 ปี อยู่บ้านเลขที่ 14/3 หมู่ที่ 3 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นคนสนิทของพลตรีสอนชัย มนติวัฒน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จากการสอบสวนทราบว่าพันตรีสมจิตเป็นนายทหารนอกราชการที่ลาออกมาประกอบอาชีพ เปิดร้านขายของแห่งหนึ่ง ในอำเภอสังขละบุรี โดยก่อนหน้านี้พันตรีสมจิตได้เดินทางมาเพื่อร่วมประชุมกรรมการสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยพม่า สาขาจังหวัดกาญจนบุรี ที่สภาอุตสาหกรรมในเขตอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน 2545 และได้นอนค้างในตัวเมืองกาญจนบุรี1คืน เพื่อรอรับนางสาวสิริอาภาศรีกรดอายุ 20 ปี บุตรสาวผู้ตาย ซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเดินทางมาสมทบเพื่อร่วมเดินทางกลับบ้านที่อำเภอสังขละบุรี พร้อมกับพันตรีสมจิตผู้เป็นบิดาในวันที่ 7 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่พ่อลูกจะได้พบปะพูดคุยกันเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งรถทัวร์จะออกจากตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณบ่ายโมงเศษ โดยที่พันตรีสมจิตนั่งอยู่แถวที่ 3 ด้านขวาหลังคนขับ คู่กับลูกสาว เมื่อรถทัวร์วิ่งผ่านสะพานรันตีมาได้ประมาณ 3 กิโลเมตร ซึ่งเหลืออีกเพียง 10 กิโลเมตร ก็จะถึงตัวเมืองสังขบุรี ระหว่างที่ผู้โดยสารบนรถกำลังหลับไหลด้วยความอ่อนเพลียจากการเดินทาง ก็ต้องตกใจตื่น เมื่อมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แล้วมีเสียงตะโกนมาว่าก้มหัวลงนี่คือการปล้น สักครู่ก็มีเสียงปืนดังตามมาอีกหนึ่งนัด จากการสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่ามือปืนมีอยู่ด้วยกัน2 คน โดยคนแรกที่เป็นคนลงมือยิงนั้น นั่งอยู่ด้านหลังของพันตรีสมจิตผู้ตาย โดยยิงจากทางด้านหลังเข้าท้ายทอยทะลุลำคอ จนเหยื่อกระเด็นตกจากเบาะนั่งล้มคว่ำทันทีต่อหน้าบุตรสาวที่นั่งช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ระหว่างนั้นมือปืนคนที่สองซึ่งนั่งอยู่ด้านท้ายสุดได้ลุกขึ้นชูปืนไว้เหนือศีรษะพร้อมบังคับให้จอดรถ โดยก่อนที่มือปืนจะลงจากรถยังได้ยิงผู้ตายซ้ำที่ด้านหลังอีกหนึ่งนัด เพื่อให้แน่ใจว่าเหยื่อไม่รอดแน่ จากนั้นจึงได้กระโดดลงจากรถทัวร์วิ่งไปขึ้นรถกระบะสีน้ำเงินที่มีพรรคพวกมารอรับอยู่ก่อนแล้วขับหลบหนีไป ต่อมาเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2545 พันตำรวจโทชูสง่าผู้อาภรณ์รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน 3 คนประกอบด้วย ดาบตำรวจสันติจันเพนอายุ 48 ปี เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจดำรงตำแหน่งผบ.งานสืบสวนประจำสภ.อำเภอเมืองกาญจนบุรี พันจ่าทหารอากาศวิจิตรมหากันเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวศูนย์รักษาความปลอดภัยของบังคับการสืบสวน นายสุรพงษ์แซ่เฮงอายุ 35 ปี อยู่บ้านเลขที่ 156 หมู่ที่ 7 ตำบลข้างกลาง กิ่งอำเภอข้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมของกลางรถยนต์กระบะจำนวน 2 คัน โดยคันแรกเป็นรถกระบะยี่ห้ออิซูซุสีน้ำเงิน ทะเบียนบใบไม้ 0518 ตรัง ส่วนคันที่ 2 เป็นรถยนต์กระบะมีหลังคาแคริบอย ยี่ห้อมิตซูบิชิ สีบรอนซ์ทอง ทะเบียนบใบไม้จอจาน 7650 กรุงเทพมหานคร โดยชุดจับกุมสามารถจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางได้ในไร่ผู้กว้างขวางแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนัก โดยยังมีผู้ร่วมทีมสังหารที่หลบหนีการจับกุมไปได้อีกหนึ่งคน เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยศ10ตำรวจโทชาตินวภพสมกำลัง สังกัดสภ.ตำบลนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพร พร้อมกันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขออนุมัติออกหมายจับกุมพร้อมจัดชุดติดตามจับกุมแล้วขณะเดียวกันได้มีพลตรีขติยะสวัสดิผล หรือที่เรียกกันติดปากว่าเสแดง ผู้ช่วยเสนาธิการฝ่ายกอรมน ร่วมสอบสวนผู้ต้องหา พร้อมกับปรึกษาหารือแนวทางสืบสวน กับพลตำรวจตรีสกลไพลีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เดินทางไปดูที่เกิดเหตุดูสำนวนด้วยตนเอง พร้อมได้สั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้ให้ได้เพราะเป็นการกระทำที่อุกอาจต่อหน้าผู้โดยสารจำนวนมาก เนื่องจากผู้ตายเป็นถึงนายทหาร โดยคนร้ายไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองเลย ส่วนประเด็นการสังหารโหดครั้งนี้ น่าจะมาจากการขัดแย้งเกี่ยวกับผลประโยชน์เรื่องที่ดินที่ผู้ตายเป็นแกนนำชาวบ้าน ในการคัดค้านเรียกร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับโครงการต่างๆในพื้นที่ หรือจากกรณีที่ผู้ตายเตรียมตัวที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่นที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ และสุดท้ายมาจากความขัดแย้งในการแย่งชิงตำแหน่งประธานศูนย์อำเภอสังขละบุรีของสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยพม่าก็เป็นได้